สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาสวนน้อยจ้า มื้อนี้จะพาเพื่อนๆ มาให้ปุ๋ยต้นถั่วลันเตาจ้าเพื่อนๆ หลังจากที่เพิ่นก็ได้ชินที่แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ บางต้นก็เป็นดอกแล้วจ้า บางต้นก็ทันได้เป็นดอก เดี๋ยวมื้อนี้เราก็จะมาให้ปุ๋ยเพิ่นจักหน่อยแหน่ เดี๋ยวก่อนให้ปุ๋ยเรามาเบิ่งก่อนนะจ้ะ เนี่ยแถวนี้ แถวนี้หมด แถวนี้เป็นถั่วลันเตาหมดจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ถั่วลันเตา ต้นถั่วลันเตา เบิ่งแหน่ อันต้นน้อยๆ อันที่สุมาเอาเมล็ดเพิ่นมาปลูกซ่อม เพิ่นก็งอกขึ้นมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นใหญ่บ่ท่อกันดอก เพราะว่ารุ่นแรกที่ปลูกน่ะ เพิ่นตายไปก็มีจ้ะ อันนี้รุ่นใหม่ เพิ่นงอกขึ้นมาใหม่จ้ะ นั่นแน่ จากตรงนี้ก็มีผักสลัดมาเกิดอยู่หม่องนี้อีกพุ้นน่ะ สงสัยเม็ดเพิ่นปลิวมาเด้เนาะ นี่จ้ะผักสลัดจ้ะ ก็จะเป็นแถวของต้นถั่วลันเตาจ้ะเพื่อนๆ ต้นเพิ่นก็งามอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ คันลำต้นแบบนี้จะเป็นดอกสีชมพูจ้ะเพื่อนๆ สุก็เริ่มสิสังเกตด้วยตัวเองแล้วแหละ ใบแบบนี้เป็นสีชมพู นี่จ้ะ ในต้นสีขาวเพิ่น ดอกสีขาวจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เนี่ยดอกสีขาว ลักษณะใบเพิ่นก็จะน้อยกว่ากัน อันนี้สิเป็นสีชมพูจ้ะ อันนี้เป็นดอกถั่วลันเตาดอกสีขาวจ้ะเพื่อนๆ เห็นเด้อ นี่จ้ะ ดอกสีขาว ก็เริ่มเป็นดอกแล้วเนี่ย นี่จ้ะ แล้วก็เนี่ย สุจะมาให้ปุ๋ยเพิ่นทั้งหมดเลยเนี่ย เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ให้ปุ๋ยเพิ่นจักเทื่อจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ต้นถั่วลันเตาจ้า เดี๋ยวเรามาให้ปุ๋ยเพิ่นเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นลักษณะของต้นถั่วลันเตาที่เป็นดอกสีแดงจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ลักษณะเพิ่นนี่เนาะ เนี่ยดอกเพิ่นงามบ่จ้ะ งามงาม มันจะกำลังเป็นดอกแล้ว เดี๋ยวสุจะให้ปุ๋ยเพิ่นจ้า ให้ปุ๋ยง่ายๆจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งหม่องนั้น นี่จ้า ไป เดี๋ยวเราไปให้ปุ๋ยเพิ่นเลยจ้าเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นดอกของไอ้ต้นถั่วลันเตาดอกสีขาวจ้าเพื่อนๆ นี่ลักษณะของต้นดอก ดอกสีขาวจ้า ดอกเพิ่นงามอยู่นี่เนาะ เบิ่งนะ นี่จ้า ถั่วลันเตาดอกสีขาว แล้วก็ฟากกันไปนี่ก็จะเป็นถั่วลันเตาดอกสีแดงจ้าเพื่อนๆ นี่จ้า บ่ทันได้บานหลายดอกนะจ้า เดี๋ยวเรามาให้ปุ๋ยเพิ่นกันจ้าเพื่อนๆ นี่จ้า นี่ก็จะเป็นปุ๋ยที่สุจะเอามาให้ถั่วลันเตาจ้าเพื่อนๆ แต่ว่านี่เป็นปุ๋ยขี้ไก่จ้า หมดสวนก็ใช้แบบเดียวกันหมดนะจ้า บ่แม่นเฉพาะถั่วลันเตาจ้าเพื่อนๆ อันจะเป็นขี้ไก่จ้า แล้วก็นี่จะเป็นน้ำซาวข้าวจ้าเพื่อนๆ ที่เอามาจากบ้านนี่จ้า ก่อนที่สิใช้นี่เพิ่นตกตะกอนอยู่เนาะ เราก็เขย่าก่อนจ้าเพื่อนๆ เขย่า เขย่าแล้วก็จะเป็นน้ำจ้า อัตราสัดส่วนนี่บ่แน่นอนจ้าเพื่อนๆ คันว่ามันเข้มเราก็เติม คันว่ามันเข้มเราก็ลดลงไป ถ้าว่ามันอันนี้เราก็จืดเราก็เติมไปจ้า นี่จ้ะ บ่เป็นหยัง ขอให้มี นี่จ้ะ ใส่ลงไปผสมกับน้ำ นี่สุใส่น้ำไปแล้วเด้อจ้าเพื่อนๆ สุกะประมาณเอาจ้า อันเหลือจากให้ถั่วลันเตาแล้วก็จะให้ผักอื่นนำจ้า จะใส่แบบนี้หมดสวนเลย จ้ะ เดี๋ยวสุจะเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งต้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิบ่ได้เสียเวลาเพื่อนๆจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งค่ะ นี่เนาะ ต้นเพิ่นอยู่นี่ใกล้ๆนี่ เดี๋ยวสุสิให้ปุ๋ย นี่จ้ะ ต้นนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่จ้ะ ต้นเพิ่นอยู่นี่พอดีเลย นี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ปุ๋ยง่ายๆ นะจ๊ะเนาะ นี่จะเป็นต้นเพิ่นอยู่แม่นบ่จ้ะ นี่ เฮาก็เสียหญ้าให้เพิ่นก่อนจ้ะ พรวนๆ ดินรอบๆ ข้างต้นเพิ่นเนี่ยจ้ะ พรวนๆ เสร็จ แล้วก็เอาตรงนี้นะจ๊ะ นะจ้ะเพื่อนๆ เฮาพรวนดินข้างๆ เสร็จแล้วเนาะ อุปกรณ์สิใช้หยังก็ได้จ้า แล้วแต่เพื่อนๆ สะดวก ไม้แหลมๆ อย่าให้ถืกฮากเพิ่นเด้อจ้าเด้อ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอา นี่จ้ะ ปุ๋ยขี้ไก่จ้ะเพื่อนๆ นี่ปุ๋ยขี้ไก่ โรยลงไปข้างๆ อย่าใส่หลายจ้า เดี๋ยวเพิ่นสินี่ เพิ่นสิเค็ม แล้วหลังจากนั้นก็นี่จ้ะ เอาดินข้างๆ กลบลงไป กลบลงไป บ่ให้เห็นเนาะ บ่ให้เห็นปุ๋ย เดี๋ยวน้ำสิเซาะเพิ่น นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รดด้วยน้ำซาวข้าวจ้ะเพื่อนๆ จะรดด้วยน้ำธรรม เนี่ยนะ หดลงไปธรรมดาเลยจ้ะ น้ำซาวข้าวจ้ะ เฮ็ดคือกันหมดทุกต้นจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ หดให้น้ำเปียกชุ่ม แค่นี้แหละจ้าเพื่อนๆ ง่ายบ่ เฮ็ดง่ายๆ จ้า เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พามาให้ปุ๋ยถั่วลันเตา เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆ การติดตาม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจจากเพื่อนๆ ทุกๆ คนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวสุให้ปุ๋ยต่อจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ